กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่เรียนให้ทราบในช่วงนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันในเรื่องของระเบียงท่องเที่ยวการจับคู่ท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้เศรษฐกิจของประเทศต่างๆสามารถเดินไปข้างหน้าได้นะคะแล้วก็บอกกันไว้ว่า Travel Bubble แบบนี้เนี่ยคนที่เดินทางมาจากประเทศต้นทางไม่จำเป็นที่จะต้องถูกกักตัวเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันจากประเทศปลายทางนะคะได้คุ้มเสี่ยงคุ้มเสียหรือไม่ช่วงนี้มาพูดคุยกันรับฟังมุมมองความคิดเห็นจากดร.วีระศักดิ์ โควสุรัตน์อดีตสมาชิกอขออภัยค่ะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและสมาชิกวุฒิสภาในปัจจุบันค่ะสวัสดีค่ะ ท่านรัฐมนตรีวีระศักดิ์คะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะที่ฉันไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ได้ยินครับได้ยินได้ยินเสียง
ได้ยินนะคะอ่ะขออนุญาตเรียนสอบถามก่อนพอพูดถึง Travel Bubble อะค่ะหลายคนจะสอบถามกันว่าตกลงแล้วสิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้อะคุ้มกับสิ่งที่เราอาจจะต้องเสี่ยงไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากำลังจะทำ ว่าใน Travel Bubble นะมันไม่ได้แปลว่าเสมอนะครับว่าจะต้องแปลว่าต้องไปเอานักท่องเที่ยวต่างประเทศท่าเดียว
ค่ะ
Travel Bubble มีความหมายได้แม้กระทั่งการข้อตกลงระหว่าง ตำบลกับอำเภอ
ค่ะ
ว่าเราจะไว้ใจกันเพราะเราตรวจกันมาอย่างดีแล้วทำได้ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นในประเทศไทยในเวลานี้เนี่ยคงจะต้องเป็นเรื่องการไทยเที่ยวไทยให้เป็นหลักซะก่อน
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องการศึกษาเรื่องบับเบิ้ลกับระหว่างประเทศ ยังต้องศึกษากันไปแล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังในการศึกษาแต่ที่เห็นชัดๆก็คือในสองวันนี้เกิดการระบาดระลอกสองในญี่ปุ่นในปักกิ่งและในที่อื่นๆก็คงจะได้เห็นตามมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ
วันนี้เดิมพันสูงมากเราไม่มีฐานะทางการคลังเพียงพอที่จะเอาเงินมาแจกจ่ายกู้มาอีกเหมือนอย่างช่วงการระบาดระลอกแรกแล้ว เพราะฉะนั้นการทำเรื่องบับเบิ้ลแปลว่าเชื่อใจกันนั้นเนี่ย สาระสำคัญคือการสร้างความเชื่อใจในแง่การ์ดไม่ตก ถ้าการ์ดไม่ตกอย่างนั้นมันก็จะพอไปได้
ค่ะ
อย่างที่สองที่ต้องรีบเรียนตรงนี้เลยนะครับว่าเราต้องไม่เอา Travel Bubble มาเป็นเครื่องมือการหาหาเงินรายได้
ค่ะ
เพราะเรื่องการหารายได้จาก Travel Bubble นั้นยังไงยังไง ยกตัวอย่างในกรณีญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นอนุญาตให้ชาวต่างประเทศบินเข้าได้ละกลางเดือนนี้เนี่ยวันละสองร้อยห้าสิบคนเท่านั้นนะครับ
อืม
เขารับนักท่องเที่ยว ประมาณใกล้ๆกับเราละตอนนี้แต่ว่าเขารับวันละสองร้อยห้าสิบคนก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะ Travel Bubble กลุ่มไหนก็ตามต้องเริ่มจากปริมาณที่ คนของเราเองมั่นใจก่อนว่าจะควบคุมให้อยู่ในกรอบได้จริง
ค่ะ
ถ้าทำได้ค่อยก้าวบันไดขั้นถัดๆไป
ค่ะนั่นหมายถึงว่าณเวลานี้เนี่ยเรายังไม่ได้หวังต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเหรอคะตกลงยังไงกันแน่
ต่างชาติต่างชาติที่จะต้องเข้าประเทศไทยซึ่งเราคงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องรับนั้นมีอยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ค่ะ
และเรายังไม่ได้รับเขาเข้ามาก็คือ เขยไทยเขยอีสานทั้งหลายเขยภาคเหนือนะเขามีครอบครัวอยู่ที่นี่แต่ในช่วงที่เราปิด
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ให้มีเครื่องบินทำปกติเข้ามานั้นเนี่ยเรารับเฉพาะคนไทยกลับมาตุภูมิแต่ถ้าจะเป็นคนต่างด้าวที่มีถิ่นพำนักถาวรในประเทศไทยที่จะเข้ามาเราบอกให้รอก่อนเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้คือคนต่างประเทศที่จะได้รับเข้าประเทศไทยแต่เราก็จะให้เข้าวันละจำนวนกี่คนอันนั้นเป็นสิ่งที่รัฐบาลคงกำหนด
ค่ะ
อันนั้นกลุ่มแรกที่เป็นพูดถึงชาวต่างประเทศนะครับถัดไปที่เริ่มมีพูดถึงกันแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจก็คือเอาเฉพาะของคนที่
ค่ะ
ไม่แค่มีประกันดูแลตัวเองแต่มีเหตุที่จะต้องเข้าสู่การรักษาบริการทางการแพทย์ในประเทศไทยเช่นมา ผ่าตัดหัวใจมา ทำเรื่องอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีฐานะดีเพียงเพียงพอแล้วมุ่งมาออกจากที่โรงพยาบาลเขาตรวจกันมาเรียบร้อยแล้วบินเข้ามาก็มาเข้าโรงพยาบาลเราที่จะทำในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่โควิดอย่างนั้นเนี่ยอยู่ในสิ่งที่ควรจะศึกษาและก็ควรจะสนใจ ถัดไปก็คือเรื่องของคนต่างประเทศที่เคยลงทุนในประเทศไทยมาแล้วสร้างโรงงานจ้างคนงานไปเยอะแยะแล้วเขาบินเข้ามาตรวจโรงงานไม่ได้อันนี้ก็คงจะต้องให้เขาเข้ามาได้แต่แน่นอนก็เข้ามาวันละกี่คน ทำอะไรบ้างเนี่ยมันก็เป็นของที่จะต้องตกลงกันแต่ยังอีกไกลมากครับกว่าที่จะไปพูดถึงเรื่องไปพานักท่องเที่ยวทั่วไปเข้ามาอันนั้นอีกนาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ชัดเจนว่า ยังมีอีกหลายขั้นบันไดเลยบันไดที่ว่าด้วยเรื่องของการเอาแค่ไทยเที่ยวไทยให้อย่างมีวินัยดูอย่างตอนนี้เปิดด่านไปเปิดที่บางแสนเมื่อไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาเปิดสองรอบเนี่ยขยะเต็มสองรอบเลยก็แปลว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขนาดเรากันเองพูดภาษากันรู้เรื่องวินัยยังกาดไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะแบบนี้ถ้าเกิดว่าไล่ระดับเนี่ยนะคะกลุ่มแรกอาเขยไทยกลุ่มที่สองผู้รับบริการทางการแพทย์กลุ่มที่สามนักธุรกิจนักลงทุนที่เขาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็สี่ถึงจะเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแต่ละระดับแต่ละกลุ่มจะมีการประเมินระยะเวลายาวนานแค่ไหนอะคะกว่าที่จะค่อยๆคลายแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเหมือนกับการคลายล็อกมาตรการล็อกดาวน์ในประเทศไทยเป็นระยะระยะถึงระยะที่สี่ระยะที่ห้าเนี่ย
เนื่องจากผมไม่ได้เป็นฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นคงกำหนดเวลาไม่ได้แต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่เชื่อว่าในมาตรฐานทั่วไปก็จะเป็นที่เข้าใจกันได้คือว่า
ค่ะ
เดินบันไดขึ้นแต่ละขั้น ถ้าหากว่ามีสะดุดมีพลาด ต้องถอย
ค่ะ
อย่าดื้อ
ค่ะ
อันถัดไปก็คือว่ากว่าจะไปถึงกลุ่มที่จริงๆนักท่องเที่ยวไม่ใช่กลุ่มสี่นะครับนักท่องเที่ยวอาจจะอยู่ประมาณกลุ่มหกด้วยซ้ำไป
อืมอืมค่ะ
เพราะระหว่างตรงนั้นเนี่ยยังมีพวกกลุ่มเข้ามาประชุมสัมมนาเพราะเหตุจำเป็นเกี่ยวกับการประชุมสัมมนาไม่ได้ลงทุนหรอกแต่ว่ามาประชุมสัมมนา
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถัดไปอาจจะเป็นเรื่องของคนที่จะต้องมาทำเรื่องนิทรรศการนานาชาติอาจจะมาเป็นพวกกลุ่มที่เป็นเป้าหมายที่จะท่องเที่ยวจริงเป็นท่องเที่ยวที่บอกเลยว่า
ค่ะ
รายได้สูงใช้จ่ายสูงมากเป็นพิเศษแพ็กเกจพิเศษอันนั้นก็เรื่องหนึ่ง
ค่ะ
กว่าจะไปถึงนักท่องเที่ยวทั่วไปไกลครับ
อืม
ยังอีกไกล
ค่ะ มันมีโอกาสความเป็นไปได้ไหมคะที่เราบอกว่า travel bubble นี้เนี่ยไอ้ bubble ฟองสบู่มันจะแตกได้อะเพราะถ้าเกิดว่าเป็น travel bubble อย่างที่พูดกัน คือจะให้เขาเดินทางไปได้เฉพาะเพียงแค่ในสถานที่ที่เรากำหนดไว้ แต่เขาเองเขาอาจจะเข้ามาแล้วไปตามที่เราไม่ได้อนุญาตก็ได้
ถูกต้องเรื่องความมีวินัยนั้นเนี่ยเราคาดหวังเฉพาะวินัยฝ่ายเราผู้เป็นผู้ให้บริการไม่ได้แต่ต้องกำหนดเรื่องวินัยฝ่ายของแขกที่จะมาด้วยวินัยของผู้รับขนส่งเดินทางให้มากต้องสามสามวินัยนี้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยไปต่อไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
จริงอยู่ว่าเราอาจจะกำหนดว่าให้ใช้โปรแกรมติดตามตัว แต่ใครจะสามารถคุมได้ล่ะครับว่า แกปิดเครื่องแกแบตหมดหรือว่า
อืม
เอาโทรศัพท์ฝากไว้คนอื่นแล้วตัวแกไปอีกที่นึงจะทำยังไงของพวกนี้มันเอามาคุยกันได้ครับเอามาปรึกษาหารือกันว่าแล้วมันมีมาตรการอะไรเพราะในโลกนี้ก็ไม่เคยมีใครปฏิบัติอย่างนี้กันมาก่อนในโลกนะฮะเพราะฉะนั้นทุกคนก็กำลังลองผิดลองถูกแต่จะบอกว่าปฏิเสธโดยจะไม่พิจารณาเลยก็ไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ได้
จะบอกว่าจะทำเลยโดยที่ยังไม่ปรึกษาหารือกันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้เป็นขั้นบันไดแล้วค่อยๆก้าวทีละขั้นช้าๆถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีอะไรที่มันไม่น่าไว้วางใจให้ถอย
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้ผมก็ถามต่อไปอีกว่าอ้าวเศรษฐกิจมันกำลังไม่ดีแล้วต้องหาเงินหาทองเข้ามาในประเทศเนี่ยทำยังไง
อ้อ
คำตอบแรกก็คือไทยเที่ยวไทยนั้นเนี่ยแม้เงินมันไม่หนาเท่ากับเงินต่างประเทศแต่มันพอให้เหมือนกับว่าคนหิวมาประมาณสักอดอาหารมาอาทิตย์กว่า
ค่ะ
อย่างน้อยมีน้ำดื่มกลั้วคอก็ยังดี
ค่ะ
ไม่อิ่มหรอกครับ แต่ว่า ก็ได้เริ่มขยับ ตอนนี้ถัดไปก็คือว่าสิ่งที่สำคัญกว่าน้ำกลั้วคอ
ค่ะ
ก็คือเงินกู้ฮะ
ค่ะ
สินเชื่อซอฟท์โลนที่ได้ไปผ่านพระราชกำหนดเงินกู้ที่มาผ่านสภาไปแล้วนั้นเนี่ย ต้องทำให้เงินกู้นั้นไปถึงผู้ประกอบการที่ยังมีอนาคตเพียงแต่สิ่งที่เขาสะดุดเพราะว่าโควิด แต่แน่นอนก็ต้องคัดให้ดีว่าถ้าให้เงินกู้ไปกับกลุ่มที่ไม่น่าจะมีอนาคตแล้วก็ต้องเป็นเรื่องของการตั้งเงื่อนไขว่านี่ไม่ใช่กู้ไปพยุงกิจการแล้วนะเป็นกู้ไปเปลี่ยนรูปแบบกิจการกู้ไปเพื่อไปการ reskill upskill กู้ไปเพื่อจะไปเข้าสู่กิจกรรมทางเศรษฐกิจชนิดใหม่เลยเพราะคุณถูกประทานโทษภาษาอังกฤษเรียกว่า disrupt คือคุณถูกกระทบ
ค่ะ
โดยเทคโนโลยีและตลาดไปแล้วคุณไม่มีที่ยืนในข้างหน้าหรอก
ค่ะ อ่า
เอาไปเนี่ยเอาไปเปลี่ยนซะแต่ตอนนี้สามารถสาระสาระสำคัญมากก็คือ ยังไม่ค่อยมีใครกู้ผ่าน
ใช่ค่ะ ผู้ประกอบการบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยอะว่ามันไม่ใช่เข้าถึงง่ายๆ อย่างที่ภาครัฐบอกไว้หรอกซอฟท์โลนเนี่ย ยากมากทั้งเรื่องของหลักประกันและอื่นๆ
ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ผมติดตามอยู่นั้นเนี่ยเพิ่งกู้ผ่าน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของคนกู้
อ๋อ
อีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ไปไหน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแปลว่า หน่วยที่ทำเรื่องของการดูแลด้านสินเชื่อเนี่ยคงจะต้องมาตั้งหลักคุยกันให้เยอะๆแหละครับว่าคุยกันเองนะฮะไม่ต้องเรียกภาคเอกชนมามากนักแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เขาไม่มีเวลามาประชุมมากนักแต่ว่า ควรจะต้องมาดูกันละครับว่าเราเชื่อไหมล่ะว่ามีกิจการชนิดไหนอะไรบ้างที่มันจะอยู่รอดตอนที่เราเดินผ่านอุโมงค์โควิดไปได้จนสุดทาง
ค่ะ ค่ะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะก่อนที่จะ
ถ้าที่แล้วก็ช่วยกัน
ค่ะก่อนที่จะหมดเวลานะคะคุณวีรศักดิ์เดี๋ยวประเด็นนี้คงจะต้องขยายความกันต่อไปแต่ว่าสุดท้ายแล้วกันนี้ฉันเรียนสอบถามก่อนว่าอย่างกรณีของ Travel Bubble ที่เราคุยกันเนี่ยว่าจะต้องก็ต้องเดินไปข้างหน้าได้เนี่ยมีประเทศไหนบ้างที่มองว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ระดับเดียวกันกับเราที่สามารถจับคู่กันได้ณเวลานี้มีสักกี่ประเทศคะตกลง
ผมไม่เชื่อในเรื่องการจับคู่เป็นประเทศและยังไม่เชื่อในแม้กระทั่งระดับเมือง
อืม
แต่ว่าการสนใจที่จะสนทนาติดตามค้นหา เป็นสิ่งที่ควรทำและคนที่จะยืนยันกันได้มากหน่อยคงจะเป็นกระบวนการสาธารณสุขของทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
กระบวนการคัดกรองของทั้งสองฝ่ายว่าแม้บางประเทศบางเมืองมีกระบวนการคัดกรองและสาธารณสุขที่ดีแต่กระบวนการผลิตเอกสารอาจจะยังไม่ดี
ค่ะ
มันแปลว่าความพร้อมหลายอย่างมันถึงจะสามารถเชื่อมกันได้ติดครับ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอตามเรื่องนี้กันต่อไปวันนี้ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมพูดคุยกัน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชม